เสี่ยคะ เห็นอะไรนี่ไหมคะ นี่คือเครื่องดื่มบำรุงสมองนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่แค่เฉพาะเสี่ยนะคะ เสี่ยสามารถซื้อ BRAND'S ของหนูเนี่ยไปให้ลูกให้หลานของเสี่ยได้เลยนะคะ รู้ไหมคะเสี่ย BRAND'S เนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน B และก็ธาตุเหล็ก บำรุงทุกอย่างในตัวเสี่ยเลยนะคะ ถ้าซื้อในนาทีนี้นะคะ หนูแถมหนู เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ หนูจะแถมอะไรดี เสี่ยคะ หนูว่าผมเสียน้อยไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าหนูก็อยากจะ ถ้าเสี่ยซื้อตอนนี้ หนูให้วิกเสี่ยไปเลยค่ะ ฟรีๆเลยค่ะเสี่ยคะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ลูกเสี่ยคงจะเหงา นี่ค่ะ Angry Bird แรง นี่เลยค่ะ ซื้อ BRAND'S นะคะ ดื่ม BRAND'S ทุกวันนะคะเสี่ย